ผมไม่ได้ตัดราคาเขานะผม จริงเหรอมาจริงเหรอวะ มาจริงปะ ผมไม่ได้ตัดราคา ผมไม่ได้ตัดราคาเมื่อวานขาย105วันนี้ผมขาย160ผมไม่ได้ขายผมไม่ได้ตัดเขา รีบกดดี รีบกดเลย มาแล้วเนี่ย มาจริงหรือเปล่าวะ รีบกดเลย จริงปะ เอาดีๆ มาจริงไหม มาจริงไหม ไม่แกล้งกันนะเพราะมันไม่ขึ้นที่ผม มาจริงไหม อ๋อ ยังไม่มา โธ่ ก็คิดว่ามา101 บาทครับ101 บาท101 บาทนะครับ101 บาทนะครับ ให้มา102จ่ายมา102 บาทมีทอน1 บาทนะครับ101 บาท101 บาทสบู่น้ำนมแพสกินนะครับเอ้ยดีดีสกินนะครับ ใช้เช้าเย็นเป็นประจำนะครับต้องพูดเร็วๆนะครับ AI ได้จับไม่ทันนะครับพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าถ้าพูดช้าๆเดี๋ยว AI จับทันแล้วจะโดนตะกร้าปิวนะครับใช้เช้าเย็นเป็นประจำนะครับน้องๆก็กระจ่างใสแล้วก็อร่อยนี่ครับโอเคนี่คือสรรพคุณนะครับ ฟังทันไหมครับ ฟังทันไหมครับอยากฟังสรรพคุณไหมครับ ใช้ช่องสำรองมาเฮ้ยเอามาขึ้นเลย ฟังทันไหมครับสรรพคุณ เอาอีกไหม เพราะถ้าพูดช้าๆ เดี๋ยว AI จับได้แล้วตะกร้าปิวครับ ใช้สบู่แล้วมีคนทัก ว่าแบบผิวนี่เนาะ อ๋อกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยป่ะก็มีคนทักไงใช้สบู่ไป คนดูจะ4,000เฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยวก่อน3,800โอ้ ตายตาย ผมขอ ขายขำเกต ไม่ใช่คือทุกคนถ้าทุกคนไลฟ์ทุกคนจะรู้ว่า AI ของตอตอเขาโหดมาก